ว Good morning เมงกะลาบา ไม่สูงค่า สบายดี ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน คุณโยมทุกท่านเช้าวันนี้ที่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ที่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja แห่งนี้ อุณหภูมิเช้านี้ก็ประมาณ 21 องศา และบรรยากาศก็อึมครึม เนื่องจากว่าเมื่อวันวานนี้ มีฝนตกในตัว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในตัวเมืองนี้เมื่อวานนี้ฝนตกตั้งแต่ตีสองตีสาม ส่งผลทำให้อำเภอรอบนอก อย่างเช่นอำเภอแม่ออนแห่งนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปด้วย เช้านี้บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มมองไม่เห็นดวงพระอาทิตย์ แล้วก็มองออกไปข้างนอกก็ยังมืดอยู่ ยังไม่สว่าง 100% วันนี้ก็เลยมาอยู่ที่หอสวดมนต์ นั่งคุยกับคุณโยมทุกๆท่าน ก่อนอื่นเรามาดูปฏิทินกันก่อนคุณโยม วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 15 เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นวันแรม 10 ค่ำเดือนยี่เหนือ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ดูตามปฏิทินล้านนาฉบับนี้ ท่านก็บอกว่าดีทำมงคลสูงสุดชีวิตจะรุดหน้ารุ่งเรือง เป็นวันมหาโจโรฤกษ์ ฤกษ์งามยามดีสำหรับการจู่โจมการปราบปรามการฟ้องขับไล่ แล้วก็ เป็นวันหัวเรียงหมอน เหมาะแก่การมงคลสมรสการมั่นหมายการส่งตัวคู่บ่าวสาว หรือว่าการดูตัวสามารถที่จะทำได้ในวันนี้เป็นวันหัวออก เหมาะแก่การส่งสินค้าไปค้าไปขายส่งตัวคู่บ่าวสาวส่งเคราะห์ บูชาเทียนลดเคราะห์เนี่ยคุณโยมนี่เป็นปฏิทินล้านนาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านคำนวณเอาไว้ ก็นำมาอ่านให้กับคุณโยมได้รับทราบ เพราะว่าเป็นของโบราณโบราณนะประดับสติปัญญาพวกเราก็แล้วกัน เอาละคุณโยมวันนี้จะขอน้อมนำเอาธรรมะโอวาทคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเคยเขียนเอาไว้อาตมาก็ไปเจอ ท่านบอกว่าเมื่อเราคิดชั่วก็จะส่งผลทำให้เราทำความชั่ว คุณโยมทุกท่านโบราณท่านบอกว่ามโนบุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายา ใจเราเป็นใหญ่ใจเราเป็นหัวหน้าใจเราเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จที่ใจ อะไรอะไรก็ตามคุณโยมมันเริ่มที่ใจหรือว่าเริ่มที่จิตของเราก่อน ถ้าเมื่อใดก็ตามจิตของเรามันขุ่นมัว จิตของเรามันขุ่นมัวก็คือจิตมันระคนไปด้วยกิเลสตัณหา ความโลภมันเกิดขึ้นในใจความโกรธมันเกิดขึ้นในใจความหลงมันเกิดขึ้นในใจเนี่ยคุณโยมจิตมันก็จะดำแล้วความคิดในจิตเนี่ยมันก็จะคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้น นะเพราะว่าเมื่อกิเลสมันเข้าไปมันก็ชักจูงจิตใจเราคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้น คิดแต่เรื่องโลภโมโทสันคิดแต่เรื่องของ ความอยากได้ใคร่มีคิดแต่เรื่องของความโกธะความโกรธความอาฆาตพยาบาทลุ่มหลงอยู่ในพวกนี้แหละ เมื่อความคิดมันไม่ดีนะญาติโยมสาธุชนมันก็จะส่งผลออกมาทางกายทางวาจา คนที่คิดไม่ดีนะญาติโยมสาธุชนทุกท่านเวลาจะพูดอะไรนะก็พูดแต่เรื่องที่ไม่ดีทางนั้นเพราะใจเขาไม่ดี คนใจดำก็จะพูดแต่เรื่องของที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสียหายนะญาติโยมทุกท่านเวลาจะพูดอะไรก็พูดให้คนอื่นเดือดร้อนเสียหายตำหนิติเตียน พูดจาด้วยความไม่เคารพนบนอบเนี่ยคุณโยมสังเกตได้เลยถ้าเราไปคุยกับใคร ถ้าคุยกับเราไม่ดีเนี่ยญาติโยมทุกท่านอ๋อคนนั้นเป็นคนใจไม่ดี พูดอะไรออกมาแต่ละครั้งเนี่ยก็มีแต่ตำหนิคนอื่นว่าให้คนอื่น ละ ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากคำพูดของตน ติฉินคนอื่นเป็นประจำ ยกเอาแต่ตัวเองว่าตัวเองนี่ดีตัวเองประเสริฐ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่ว่าใครที่ไหนก็ตามเป็นคนชั่วคนเลวเป็นคนไม่ดีหมด ถ้าเราสนทนาแล้วเราได้ยินอย่างนี้ก็พึงคิดได้เลยว่าอ๋อคนนี้เป็นคนใจไม่ดี เมื่อใจเขาไม่ดีเขาก็คิดแต่เรื่องที่ไม่ดี เมื่อคิดแต่เรื่องที่ไม่ดี เวลาพูดก็พูดแต่คำพูดที่ไม่ดี เนี่ย แล้วเวลากระทำอะไรก็ตาม คนที่มันใจไม่ดีเนี่ยจะทำอะไรก็ทำแต่เรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้นนะคุณโยมทุกท่านไม่ต้องไปดูอะไร ดูแค่หน้าเขาก็พอ คนที่ใจไม่ดีใจชั่วใจมีกิเลสเนี่ยนะคุณโยมดูแค่หน้า ดูแค่สีหน้าท่าทางดูอากัปกิริยาเนี่ยเราเข้าไปดูหน้าเนี่ยโอ้หน้าดำก่ำเศร้า กิริยามารยาทไม่เรียบร้อยกระโตกกระตากเนี่ยคุณโยม ทำอะไรก็ทำด้วยความ ลวกลวกญาติโยมทุกท่านไม่ละเอียดละออไม่ละมุนละไม สีหน้าบึ้งตึงอยู่ตลอดเวลาหน้านิ้วคิ้วขมวดอันนี้คนใจไม่ดีมันก็จะแสดงออกมาอย่างนี้ และยิ่งไปทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทำแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผิดศีลผิดธรรมเนี่ยชอบนัก ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนคนอื่นขโมยของคนอื่นผิดลูกผิดเมียคนอื่น คุณโยมดื่มเหล้าเมายาชวนกันไปแต่เล่นการพนันชวนกันไปแต่ทำเรื่องที่มันเสียหาย อะไรที่มันดีๆไม่ทำอันนี้เป็นลักษณะของคนใจที่มันไม่ดีใจดำใจมืดใจบอด มันก็จะแสดงออกมาอย่างนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามใจเราดำเนี่ยอากัปกิริยาการกระทำของเรามันก็จะดำไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้ระวังใจของเราให้ดี อย่าให้ใจเรามืดเราดำต้องระวังใจต้องทำใจให้ใสสะอาดอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดก็ตามที่เราใจเรามันใสสะอาดเนี่ยคุณโยมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสว่างไสวมันจะดีตามไปหมดเลย ถึงแม้ว่าเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราก็ยังมีใจที่สะอาดเมื่อใจมันสะอาดกายมันก็จะสะอาดเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะหายเร็ว เนี่ยญาติโยมทุกท่าน อย่างอาตมาภาพเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ 3-4 วันก่อนหน้านี้เกิดอาการความดันต่ำน้ำในหูไม่เท่ากันวิงเวียนศีรษะ แต่ก็พยายามรักษาใจให้ดีพยายามสวดมนต์เจริญจิตเมตตาภาวนามันก็ดีขึ้น ตอนนี้ดีขึ้นเกือบ 100% นั่งแบบนี้ได้เดินได้หันซ้ายหันขวาได้เหลืออีกนิดหนึ่งคุณโยม เวลาเราเอนตัวจะนอนเนี่ยต้องช้าๆ เอนตัวลงปุ๊บทิ้งหัวลงหมอนปุ๊บบ้านมันก็จะหมุนนิดหน่อยโครงเคลงโครงเคลงเหมือนเราอยู่ในเรือที่มันโครงเคลง ถ้าเวลาเราจะลุกก็ค่อยๆลุกพอนั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะโครงเคลงนิดหน่อยเนี่ยญาติโยมทุกท่านนะมันก็หาย แล้ววันนี้ตอนบ่ายเนี่ยก็คิดว่าจะไปโรงหมอสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ายาที่คุณหมอให้มาเนี่ยมันหมดแล้ว ก็จะให้ไปคุยกับคุณหมอว่ามันดีขึ้นเหลือแต่เวลาล้มหัวลงนอนแล้วก็ประคองตัวลุกมันก็จะโครงเคลง เหมือนเราอยู่ในเรือโครงเคลงนิดหน่อย แต่ก็ได้ละคุณโยมตอนนี้ก็สามารถมาคุยกับคุณโยมได้สามารถมาสวดมนต์ได้ แต่วันนี้ตอนเช้า 9 โมงเจริญพระพุทธมนต์ฉันเพลเสร็จเรียบร้อยขอไปโรงหมอหน่อยนะ ลากิจลาป่วยไปหาหมอครึ่งวัน และเดี๋ยวก็จะกลับมาสวดมนต์ทำวัดเย็นนะญาติโยมสาธุชนทุกท่านไปให้หมอท่านเช็คดูอีกหน่อยนึงเราเนี่ยคุณโยมมันรักษาใจได้แต่ว่ารักษากายไม่ได้กายสังขารกายหยาบต้องให้หมอดูแล ส่วนพวกเราก็รักษาใจของเราถ้าใจของเราดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีตาม เอาละญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ที่ Mon Payanaga Raja ก็จะมีเด็กและเยาวชนนักเรียนจากโรงเรียนแม่ออนวิทยาคม จำนวน100 กว่าคนด้วยกันจะมาอบรมคุณธรรมจริยธรรม ในเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมง ก็ได้รับจดหมายขอความอนุเคราะห์เรื่องของวิทยากร เรื่องของเบรกเลี้ยงเด็กๆ ก็คุยกับญาติโยมหลายๆท่านอนุโมทนาครอบครัวลินจงสุบงกฎท่านได้ส่งขนมปังมา แล้วก็ไส้ขนมปังจะมาปิ้งขนมปังไส้ทะลักเป็นเบรกเป็น ขนมเลี้ยงในช่วงภาคบ่าย แล้วก็อนุโมทนาโยมแม่ลัดดา โยมแม่ลัดดาท่านก็จะมาทำน้ำ สมุนไพรเลี้ยงเด็กๆแล้วก็อนุโมทนากับพวกแม่ครัวพวกเราเนี่ยก็คุยกันว่าจะทำหมี่กรอบ เอาไว้เลี้ยงเด็กๆในช่วงตอนบ่ายนะเพราะฉะนั้นวันที่19นี้ก็ช่วงบ่ายที่ Mon Payanaga Raja จะมีการอบรมเด็กและเยาวชน100 กว่าคน ใครว่างก็มาช่วยกันเน้อมาช่วยกันปิ้งขนมปังมาช่วยกันตักน้ำสมุนไพร ทำหมี่กรอบดูแลเด็กๆเนี่ยคุณโยมทุกท่านเด็กคือเยาวชนที่มีความสำคัญเขามาวัด มาอบรมคุณธรรมจริยธรรมก็ถือว่าดีมากเนี่ยมาศึกษาธรรมะมา เพื่อที่จะเข้าใจพระพุทธศาสนาต่อไปเด็กๆพวกนี้เขาก็จะได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี เหมือนพวกเรานี่แหละพวกเราแก่ๆแล้วเนี่ยสมัยเด็กๆพ่อแม่พาเข้าวัดเข้าวา ถึงได้คุ้นชินกับวัดกับวาอยู่กับวัดกับวา เด็กๆก็เหมือนกันนะก็คุณครูท่านก็จะพามาก็โอ้ดีใจมากที่จะมีเด็กเยาวชนมา อบรมคุณธรรมจริยธรรมที่ Mon Payanaga Raja แล้วก็ วันที่31ธันวานะคุณโยมเราจะปฏิบัติเนสัชชิกธุดงค์ สวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามชาติถวายโรงศพสะเดาะเคราะห์ถวายเครื่องสืบชะตา เสริมสิริมงคลต่อโหราชะตาอายุของพวกเราร่วมทอดผ้าป่าข้ามปีกัน นะวันที่31ธันวาคมนี้เราก็จะสวดมนต์ตั้งแต่6 โมงเย็น มีกิจกรรมทั้งคืนแล้วก็ไปสิ้นสุดการสวดมนต์ตอน6 โมงเช้า หลังจากนั้นก็ให้คุณโยมพักผ่อนทานข้าวต้มกัน จะทำข้าวต้ม จากนั้นก็จะทำบุญตักบาตรวันขึ้นต้นปีใหม่ และเราก็จะมีการสืบโหราชะตาเสริมสิริมงคล แล้วก็ทอดผ้าป่า 100 กอง กองละ 2,000 บาท ผ้าป่าเนี่ยคุณโยมแบ่งไว้เป็นสองอย่างด้วยกันนะคุณโยมนี่มีกำหนดการตาราง ผ้าป่ากองที่หนึ่งเราถวาย100 กองเนี่ยเราแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่หนึ่งอาตมาจะนำไปซื้อโลงศพ อันนี้เป็นโลงศพที่สั่งทำนะคุณโยมนี่เขากำลังทำอยู่เป็นโลงศพไม้สัก แกะสลักปิดทองอันนี้เป็นตัวฐานนี่ให้คุณโยมได้ดู นี่เป็นตัวโลงแล้วก็เป็นฝาโลงศพเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นฝาข้างบน คุณโยมอันนี้เป็นตัวโลงศพ เป็นโลงแบบนี้ แล้วก็ฐานเป็นแบบนี้ โลงใบนี้มูลค่า 50,000 บาทคุณโยมทุกท่าน เพราะอะไร เพราะว่าโลงใบนี้จะนำไปถวายวัดศรีคำเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย เพื่อใช้บรรจุร่างของท่านพระครู โสติภัทรคุณ ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ที่สอนนักธรรมตรีอาตมาภาพตอนอาตมาเป็นเณรน้อยๆเป็นเณรตัวเล็กๆเนี่ย ก็เรียนหนังสือกับท่าน ท่านมรณภาพเมื่อ กลางปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมาแล้วเดือนมกราคมนี้ก็จะได้ทำการ ฌาปนกิจเผาศพท่าน ท่านมรณภาพด้วยอายุ 73 ปีพรรษา 52 พรรษาเป็นพระเป็นเณรอยู่ 52 ปีด้วยกันคุณโยมทุกท่าน โลงศพใบนี้ก็จะใช้บรรจุร่างของพระมหาเถระแล้วก็จะทำการเผาตามแบบเบ้าโบราณล้านนา เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราถวายโลงศพก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีที่มันติดขัดอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยมันเผาไปไหม้ไปกับไฟไหลไปกับน้ำล่องลอยไปกับปีเก่าเดือนเก่าศักราชเก่าเนี่ยเผาศพ ถวายโลงศพไปแล้วก็โลงศพนี้ก็ไม่ได้ใช้ใส่คนธรรมดาธรรมดาใช้บรรจุร่างของพระมหาเถระเนี่ยซึ่งตอนนี้ร่างของหลวงพ่อท่านพระครูนี่ก็บรรจุโลงเย็นอยู่การที่จะเอาออกมาก็จะต้องมีโลงศพ ไม้เพื่อที่จะบรรจุร่างขึ้นสู่ปราสาท แล้วก็จะทำการเผาทำการฌาปนกิจ ผ้าป่าที่เราจะทอดกันวันที่1 100 กองกองละ 2,000 บาทเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเอามาทำบุญโลงศพนี้ ส่วนที่สองคุณโยม วัดเปาสามขาใกล้ๆ Mon Payanaga Raja วันที่ 24 มกราคมก็จะทำบุญอายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธกิจวิธาน ก็ถือว่าเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่ง อันนี้ทำบุญอายุ เราก็จะไปถวายเครื่องสืบโหราชะตา ขึ้นต้นปีใหม่เนี่ยสะเดาะเคราะห์ด้วยการถวายโลงศพให้อะไรอะไรที่มันไม่ดีนะเอาใส่โลงศพเผาไป เคราะห์หามยามร้ายเสนียดจังไรอุปสรรคปัญหาความติดขัด เผาไปแล้ว แล้วเราก็ถวายเครื่องสืบโหราชะตาทำให้โหราชะตาอายุของเราเนี่ย มีอายุมั่นขวัญยืนอะไรที่ดีๆก็จะบังเกิดขึ้นกับเราในช่วงปีใหม่ศักราชใหม่เนี่ยนะคุณโยมทุกท่าน อันนี้เป็นส่วนที่สองจากเงินผ้าป่าที่เราจะร่วมบุญกัน ส่วนที่สามก็คืออาตมาต้องเปลี่ยนหลังคา วิหารอริยมรรคแปดซึ่งก่อนหน้านั้นเราเคยทำผ้าป่าไปรอบหนึ่งแต่ว่าปัจจัยยังไม่ครบ ปัจจัยรอบนี้ก็เหลือจากสองส่วนนี้ก็เอามาสมทบในการเปลี่ยนหลังคาวิหาร วิหารนี่เป็นที่ประดิษฐานพระประธานของวัด ก็จะทำให้เรานั้นมีที่มุงที่บังอะไรก็ไม่ตกล่วงหล่นใส่ตัวใส่ครอบครัวของเรา ก็อนุโมทนาตอนนี้มีเจ้าภาพดังนี้นะคุณโยมก่อนหน้านั้น 2-3 วันก่อนหน้าอาตมาเบลอยาคุณโยม หมอให้ฉันยาแล้วก็หลับไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกับโยม แล้วก็จำก็ไม่ค่อยได้ใครทำบุญอะไรไว้ก็ลืมไปบ้าง ดังนั้นวันนี้มาทบทวนนะ รายชื่อคุณโยมท่านไหนตกหล่น หรือคุณโยมท่านไหนจะทำเพิ่มเติมก็เจริญพรแจ้งได้ผ้าป่า100 กอง กองละ 2,000 บาท ประกอบไปด้วยคุณโยมบวรลักษณ์มหัทนวิโรจน์โยมวีระเองไพบูลย์ทำบุญไว้2กองบุญ ครอบครัวลินจงสุบงกฎ ทำบุญไว้ 5 กองบุญ 10,000 บาท แล้วก็คุณปัทมาผู้ยินดี คุณธงชัยศรีวิจิตร 1 กองบุญ 2,000 บาท คุณโยมธนู คุณยศยิ่ง คุณโยมอัมพวา คุณโยมอันธิกา คุณโยมณัฐพงศ์ คุณโยมณัฐพงศ์ คุณยศยิ่ง แล้วก็มีคุณโยมละเอียด โยมอัญชรี โยมรุ่งระวี พึ่งพูนผล คุณโยมชัชวาล คุณโยมณภวี สุขสุด ทั้งหมดทั้งมวล 1 กอง 2,000 บาท คุณโยมอรวรรณเหมือนโพทอง 1 กอง 2,000 บาท คุณโยมธนวัฒน์ลินจงสุบงกฎ 1 กอง 2,000 บาท คุณโยมทิพยวินแซ่เฮงและครอบครัว 1 กอง 2,000 บาท รวมแล้วถึงวันนี้มีเจ้าภาพอยู่ 12 กองด้วยกันคุณโยม ขาดอยู่ประมาณ 88 กองเนาะ ก็เหลืออีก 88 กอง ส่วนญาติโยมที่ทำบุญตามเจตนาเนี่ยอาตมาไม่ได้จดเอาไว้วันก่อนเนี่ยคุณโยมเพราะว่าเบลออยู่ แต่เท่าที่จำได้ก็มีคุณโยมแม่ทัศนีปิ่นสุวรรณคุปพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลาน500 บาท แล้วก็แม่อำพันธ์อินชัยกุล 1,000 บาท ใครทำแล้วรายชื่อตกหล่นนะคุณโยมขออภัยนะช่วงก่อนนั้นฉันยาก็ทำให้เบลอไว้ แล้วก็จำไม่ได้คุณโยมพิมพ์บอกมาหน่อยนะใครทำก็จะได้ ลงชื่อคุณโยมได้อย่างถูกต้องไม่ตกไม่หล่น แล้วผ้าป่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ตั้งใจเอาไว้ว่าเราทำ100 กอง100 กองกองละ 2,000 บาทส่วนที่1ไปซื้อโลงศพ 50,000 บาท ส่วนที่2เอาไปทำบุญเครื่องสืบโหราชะตาอันนี้ยังไม่ทราบราคาเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อที่เขาทำเครื่องสืบโหราชะตา ส่วนที่3เราเอามาบูรณะซ่อมแซมหลังคาวิหารอริยมรรค8ที่เกิดการรั่วซึม เนี่ยคุณโยมทำบุญ1ครั้งก็จะได้บุญ3อย่างด้วยกันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี ไปในตัวนะในวันที่31ที่จะถึงนี้แล้วก็อนุโมทนาคุณโยมวีระคุณโยมบวรลักษณ์ ท่านก็จะส่งซาลาเปามา500ลูกในคืนวันที่31เราจะสวดมนต์กันตลอดทั้งคืนนะคุณโยมทุกท่าน แต่ว่าก็จะมีกาแฟน้ำชากาแฟข้าวต้มข้าวหนมบริการคุณโยมตลอดทั้งคืนคุณโยมไม่ต้องกลัวหิว คุณโยมสวดมนต์อยู่ คุณโยมหิว คุณโยมก็ลุกไปทานได้ ส่วนอาตมาก็คงจะได้ฉันแต่น้ำชาร้อนนะ ญาติโยมทุกท่าน 6 โมงเย็นเราก็สวดมนต์ทำวัตรเย็นกัน สวดพระกรรมฐาน สวดพระธรรมจักร แล้วเราก็จะได้ออกมาที่โล่งแจ้ง หน้าลานพระมหาเจดีย์ อาตมาจะได้เจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตร เพราะว่ามีโยมบูชาเทียนเอาไว้ เทียนนี้ก็เป็นเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเล่มละ 20 บาทเนี่ยคุณโยม เราก็จะได้จุดเทียนให้กับคุณโยม เท่าที่จำได้ครอบครัวลินจงสุบงกฎ จองเป็นเจ้าภาพเทียนเนี่ย 120 เล่ม เล่มละ 20 บาท เดี๋ยวก็จะได้นำรายชื่อของครอบครัวลินจงสุบงกฎเขียนติดเทียนเอาไว้ ถึงเวลาก็จะเจริญพระพุทธมนต์ เทียนนี้ทำ 1 ปีมีครั้งเดียวนะคุณโยมทุกท่าน ทำไว้เพียงแค่ 1,000 เล่ม ญาติโยมอาจจะทำคนละเล่มก็ได้ ของตัวเองเล่มหนึ่ง ของลูกของหลานคนละเล่ม ครอบครัวมีกี่คนก็คนละเล่ม อนุโมทนากับคุณโยมทุกๆ ท่านเป็นอย่างยิ่ง เอาละคุณโยม วันนี้ 9 นาฬิกา อาตมามีสติสัมปชัญญะดีแล้ว วันนี้ไม่มียาฉันแล้วคุณโยม วันนี้ 9 โมงก็จะเจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตร จากนั้นก็จะฉันเพล ฉันเพลก็จะไปโรงหมอ ไปให้หมอเช็คสุขภาพ ตอนบ่ายนี้ขออนุญาตไม่ได้สวดพระธรรมจักรนะ ขอไปโรงหมอหน่อยหนึ่ง ไปให้เขาดูก่อนว่าหาย 100% หรือยัง อาการที่นอนแล้วยังเวียนอยู่เนี่ย จะมียาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แล้วเดี๋ยว 5 โมงเย็นเราก็มาสวดมนต์ทำวัตรเย็นเป็นปกติเช่นเคย ขออนุโมทนาสาธุบุญ อวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย อันได้แก่อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ 万事如意 身体健康 生意兴隆 平平安安 เฮงอ่องฮวด Good luck, good health, good money, good family เซี่ยเซี่ยหนี เมงกะลาบา อยู่ลีกินหวานสบายดี ขอเจริญพร อนุโมทนาคุณโยมแม่ทัศนีพร้อมด้วยลูกหลาน ทำบุญถวายเทียนเก้าเล่ม โยมเล็กส่งรายชื่อมาให้ด้วยนะ จะได้เขียนชื่อติดเทียนไว้ คุณโยมแม่เวนดี้ มันนี่ที 1 3 2,000 บาทนะ can offer นะ please sponsor เพื่อที่จะได้ทำบุญกัน สาธุบุญ เดี๋ยว 9 โมงเรามาเจริญพระพุทธมนต์อีกรอบหนึ่ง สาธุ